โรงเรียนบ้านห้วยระหง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่ และวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เป็นแกนนำวิชาการนั้นชัดเจน มีจุดเน้นด้านกีฬาและอนามัย
โดยมีนางประภาพันธ์ผมเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและนักเรียน ได้ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก
คน ครอบครัว ชุมชน สังคม ประเทศชาติ และภูมิภาคทั่วโลก ด้วยสาเหตุปัจจัยหลายอย่าง ทั้งทิศทางนโยบายยาเสพติดโลก การปรับเปลี่ยนกฎหมายยาเสพติดในประเทศไทย และสภาพสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซับซ้อน ทั้งนี้นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยการป้องกัน ปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติด
มีการจัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้ประกอบด้วย ฐานที่หนึ่ง ประวัติวันสุนทรภู่ วันต่อต้านยาเสพติดโลก ฐานที่สอง ภาษาไทยน่ารู้ คำที่มักเขียนผิด
สีน้ำเงินขาวคราว
ฐานที่สาม ศิลปะกับภาษาไทย
ธรรมชาติลำน้ำสวยห้วยระหง ภูเขาสูงสิ่งยึดใจให้มันคง
ฐานที่สี่ เจนซี
ระหงมหามิ่งสิ่งมงคล
นะครับ
โรงเรียน
ว่าการ
ดำรง
สูบบุหรี่นะครับ ทำลายปอดเราได้อย่างไรนะครับ แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับที่ไปเกาะปอดของเรานะครับอันนี้
และฐานที่ห้า เรียนรู้กับครูแด
ล้วนภูมิใจในสถาบัน
และมีกิจกรรมเดินวิ่งรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โดยคณะครูและนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หก ได้เดินขบวนไปยังชุมชนในหมู่บ้านห้วยระหง และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ได้วิ่งรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ไปยังบ้านไร่ทอฝัน โดยทุกคนพร้อมใจใส่เสื้อขาว เพื่อแสดงพลังต่อต้านยาเสพติดโลก ภายใต้คำขวัญวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมพลังไทยหยุดภัยยาเสพติด
มีจรรยาคุณธรรมนำสมัย จิตสาธารณะสามัคคีมีวินัย